สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับเป็น รุ่นตัวเล็กนะครับเป็น C Class นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม ลูกค้าแจ้งมาว่า มีกุญแจแต่รีโมทนะครับกดปุ่มล็อกไม่ได้เปิดได้นะครับเป็นน้ำเต้าดำนะครับแล้วก็ปุ่มตัวนี้ มีการชำรุดเสียหายเนื่องจากว่าอายุการใช้งานนะครับ ตอนนี้ช่างกุญแจเอชินได้โปรแกรมดอกใหม่ให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยเป็นน้ำเต้าโครเมียมเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับก่อนที่เราจะส่งมอบลูกค้าทุกครั้งเราจะต้องมีการทดสอบระบบก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับเพื่อความสบายใจและการใช้งานได้จริงนะครับโอเค เอา real time เลยนะครับ อันเดิมก่อนเลยนะครับนี่มาทดสอบให้ดูนะครับเปิดได้อย่างเดียวนะครับกดล็อกไม่ได้ นะครับนี่คือตัวเดิมมาตัวที่เราโปรแกรมขึ้น กดปุ๊บนะครับไฟขึ้นล็อกเรียบร้อยนะครับโอเคเปิด unlock เรียบร้อยเอามาเข้ามานี่มา test start นะครับ มาปึ๊บ ก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับเหยียบกุญแจเหยียบเบรกเสียบกุญแจเข้าไปบิด on สตาร์ทติดเรียบร้อย นะครับ อ้าวดอกเดิมของลูกค้า test นิดนึง เรียบร้อยติดทั้งคู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเอากระจกขึ้นก่อนแล้วเราจะเอากุญแจให้ลูกค้านะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอก Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มนะครับเรื่องรถไว้ใจเรานะครับทุกกรณีทุกรุ่นนะครับเอามาตามส่งมอบให้พี่เขาหน่อย อ่าลูกพี่กุญแจส่งมอบหน่อยเอาไปกดรีโมทดูก่อนว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าทดสอบให้หน่อยอ่ะต้นเธอไปอีกอ่ะทดสอบต้นวางยังอีกพวกวางนะ
ทดสอบทดสอบ
ให้พี่ทดสตาร์ทลองดูอันนี้เปิด
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับอันนี้ล็อก โอเค test start หน่อย test start หน่อย ต้องให้ชัวร์ก่อนที่จะกลับบ้าน โอ้เยี่ยมมาก
สตาร์ทติดเยี่ยมสตาร์ทติดเยี่ยม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ลูกน้องผม